สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชัน 11.0.9 นะครับ ที่ได้ทำการอัปเดตเมื่อวาน แล้วก็วันนี้จะมาลงชื่อเข้าใช้ให้ดูนะครับ โดยที่ผมได้ลบแอปเป๋าตังออกไปจากโทรศัพท์ผมแล้ว แล้วผมก็ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่นะครับ ผมขออธิบายเคสของผมนะครับ เคสของผมก็คือผมเคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1เฟส2นะครับ และก็ผมก็เคยได้เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวที่ตู้นะครับ ที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย ผมได้ทำการยืนยันตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการยืนยันตัวผมจะเอาไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ แต่เคสของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าเคสของผมเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการเข้าใช้งานก็ไม่ยากครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วเราก็กดเข้าไป จะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ได้ครับ ก็แอบยากบ้างแหละ มันมีหลายขั้นตอนเยอะกว่าเดิมนะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็กดยินยอมนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดการข้อมูลการยืนยันตัวนะครับ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นเขาจะถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เราเตรียมมาเลยนี่ของผม กดถ่ายรูปครับ พื้นหลังผมจะเป็นสีดำนะครับ มันจะได้ชัดเจน ใครอยากเอาเทคนิคไปใช้ก็เชิญเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กรอกเบอร์มือถือนะครับ เบอร์มือถือตัวนี้เป็นเบอร์มือถือที่จะรับ OTP ในการลงชื่อเข้าใช้แอปเป๋าตังนะครับ อันนี้ยังอยู่ในช่วงของแอปเป๋าตังยังไม่ได้เกี่ยวกับบัญชีจิวเลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถกรอกเบอร์มือถือที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็ได้นะครับ ส่วนผมจะกรอกเบอร์ที่ผมลงทะเบียนด้วย แล้วก็จะมี OTP ส่งมาที่เบอร์ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่มาแล้วนะครับ 689897 689897 ใส่ไปให้ครบแล้วเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสแกนใบหน้านะครับ อันนี้จะเป็นการสแกนใบหน้าตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่การลงชื่อเข้าใช้แอปเป๋าตังเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะสแกนหน้าที่ขั้นตอนการลงชื่อเข้าใช้ยิวแหละเนาะ มันจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ช่างนะครับ ลบความจำเก่าๆเราออกครับ อันนี้เป็นของใหม่ ต่อไป อ่านดูนะครับเขาบอกให้อยู่ที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็วางใบหน้าให้อยู่บนกรอบไม่ปิดบังคิ้วตาหูจมูกคาง โอเคกดสแกนครับ แล้วก็ทำตามเขานะครับ ตาหูจมูกคางเอา แล้วก็อ่านดูด้านบนนะครับแถบสีเหลืองๆเขาจะบอกว่าขยับมาให้ใกล้ขึ้น ผมสแกนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ยากมาก ไกลเกินไปแล้วเนี่ย ขยับหน้าให้ตรง ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนนี้ กระพริบตา ถือค้างไว้ โอ้บทจะได้ก็ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับตรวจสอบอยู่ โอ้ได้เฉยเลยนะครับ <laughs> สมัครใช้งานแอปเป๋าตังสำเร็จ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็กรอกรหัสพินนะครับ ของเราเข้าไปนะครับรหัสพินคือรหัสที่เราเคยลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับจากครั้งที่แล้ว อันนี้มันจะไม่ให้ตั้งใหม่นะซึ่งก่อนหน้านี้มันจะให้ตั้งใหม่อันนี้จะให้ใช้รหัสพินเก่า ถ้าจำรหัสพินเก่าไม่ได้ก็กดไปที่ลืมพินนะครับแต่ผมจำได้นะครับผมก็กดไปที่ รหัสผ่านของผม เขาจะถามว่าจะเอาระบบสแกนลายนิ้วมือเข้าด้วยไหมเราก็ ตอบไปว่าเปิดใช้งานด้วย นะครับต่อไปจะเป็นการลงชื่อเข้าใช้บัญชี G Wallet นะครับทีนี้ นี่นะครับ จะทำการถ่ายบัตรประชาชนอีกเหรอเอา ถ่ายอีกก็ถ่ายอีกครับ ถ่ายบ่อยลงชื่อเข้าใช้แอปเป๋าตังก็ต้องถ่ายบัตรประชาชนลงชื่อใช้บัญชี G Wallet ก็ต้องถ่ายบัตรประชาชน เอา นี่นะครับถ้าพื้นสีดำมันจะชัดนะครับถ้าพื้นหลังสีดำมันจะชัด ให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในกรอบนะครับ เรียบร้อย พอถ่ายเสร็จมันจะมีข้อมูลมาให้เราก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับ แล้วเราก็กรอกข้อมูลส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นชื่อนำหน้านะครับนาย แล้วก็ชื่อภาษาไทยของเรา ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชมกดไปที่นามสกุลเลย จากนั้นชื่อภาษาอังกฤษครับเอา ทำไมใส่ข้อมูลเยอะกว่าเดิมนะ อันนี้ผมจะพิมพ์เป็นตัวเล็กหมดเลยนะ น่าจะไม่มีปัญหา นะครับชื่อกลางภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องใส่นะครับถ้าใครเป็น คนสัญชาติไทยนะครับ วันเดือนปีเกิดครับเลือก เขาจะมีให้เราเลือกนะครับด้านหน้าจะเป็นวันเกิด ตามด้วยเดือนเกิดตามด้วยพ.ศ.นะครับจากนั้นกดตกลง ตกลงเสร็จก็ต้องกรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนอีกนะครับเอา กรอกเข้าไปตามที่เขาบอก เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม แล้วตามด้วยเลขนะครับทีนี้ เรียบร้อย ทำไมไม่ไปล่ะ พิมพ์ยังไม่ครบ เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับขออนุญาตพิมพ์ใหม่เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิด ครบแล้วนะครับพิมพ์ให้ครบแล้วก็จะมีปุ่มถัดไปที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยให้เตะถัดไปเลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกแล้วคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชมดูไปก่อนนะ ไม่อยากตัดนะครับเพราะว่าจะได้เห็นขั้นตอนทุกขั้นตอนจริงๆเนาะ โอเคนะครับข้อมูลการติดต่ออีเมลนะครับ อีเมลผมกรอกเข้าไปแล้วข้อมูล การทำงานนะครับต้องกรอกไปด้วยข้อมูลการทำงาน พนักงานบริษัทนะครับผมเป็นพนักงานบริษัทอาชีพ ลูกจ้างบ้านเมืองไทย เดี๋ยวผมขอดูพนักงานโรงงานเขาดูตรงไหน ผมกดเลือกไปที่กลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ ข้อมูลส่วนนี้อาชีพย่อยเอาอาชีพย่อยด้วยเอา ผู้จัดการทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม กรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการผู้จัดการผู้ช่วยรองผู้ช่วยผมเป็นพนักงานครับไม่มีผมกดไปที่อื่นๆครับ ผมไม่มีตำแหน่งเป็น ผู้จัดการขนาดนั้นนะครับ แล้วไม่มีเลือกพนักงานด้วยนะผมก็เลยกดไปที่อื่นๆนะครับ รายได้ต่อเดือนนะครับผมจะพิมพ์ไป นะครับจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนนี้หมดแล้วนะครับเราก็กดถัดไป ต่อไปจะเป็นข้อมูลที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชน โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บ้านช่องแรกจะเป็นที่อยู่บ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่แล้วก็หมู่ บัตรประชาชนผมอยู่ที่นี่นะครับ ข้างบนผมจะใส่แค่ เลข บ้านเลขที่ของผมนะครับแล้วก็หมู่ที่ผมอยู่นะครับ แล้วผมก็จะกรอกจังหวัด ผมอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนกับผมบ้างครับ อำเภอ นี่นะครับ ตำบล นี่นะครับรหัสไปรษณีย์เขาจะเด้งมาให้เองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างถ้ามีแต่เราไม่ต้องกรอกก็ได้ครับ กดถัดไปอ้าว นะครับข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนโอเคผมจะติ๊กไปที่ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาทีหลังผมจะติ๊กไปที่ใช้ที่อยู่อื่นดีกว่านะครับเพราะผมกลัวจะมีปัญหาตามมาทีหลังเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่สมุทรสาครเนาะผมมาทำงานที่สมุทรสาคร เกรงว่าถ้าติ๊กไปที่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนแล้วมันจะมีปัญหาตามมาทีหลัง ที่อยู่ปัจจุบันของผมก็คือสมุทรสาครนะครับ สมุทรสาคร คลิปนี้ยาวแน่นอนครับคลิปนี้ไม่ต้องห่วง อำเภอเมือง ตำบล ก็ โอเคกดถัดไปครับ โอ้โหข้อมูลเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมมาคราวนี้ ข้อมูลสถานที่ทำงานครับ ใส่ชื่อโรงงานของเราเข้าไป อันนี้จะเป็นข้อมูลคล้ายๆกับที่ผมเคยเปิด บัญชีธนาคารออนไลน์เลยนะครับข้อมูลนี้น่าจะยกมาเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันแหละผมว่านะครับ ระบุที่อยู่ที่ทำงานนะครับผมระบุเป็นใช้ที่อยู่ปัจจุบันแล้วกันนะครับ ถ้าใช้ที่อยู่อื่นเดี๋ยวเขาคงถามอีกแหละ ผมขี้เกียจกรอกแล้ว ไม่ใช่ขี้เกียจกรอกหรอกก็คือที่อยู่ผมกับโรงงานเขาอยู่ใกล้กันนะครับ นะครับต่อไปจะเป็น ประเทศที่มาของแหล่งหมุนเวียนในบัญชีคือประเทศไทยใช่หรือไม่เราก็ตอบว่าใช่นะครับข้อแรก แหล่งที่มาของเงินที่ใช้หมุนเวียนทำธุรกรรม เอาเป็นเงินออมครับ ท่านหรือสมาชิกในครอบครัว มีสถานภาพการเมืองในประเทศในองค์กรระหว่างประเทศหรือไม่ไม่เกี่ยวครับตอบไม่มีครับ มีสถานภาพทางการเมืองในต่างประเทศหรือไม่ไม่มีครับท่านผู้ชมติ๊กตามผมได้เลยนะครับ โอเคกดถัดไปครับ ถ้าใครไม่ได้มี สถานภาพเกี่ยวกับต่างเมืองอะไรเมื่อกี้เนี่ย ต่อไปเขาจะบอกว่ากรุณาเลือกวิธียืนยันตัวตน ก็จะมีให้เราเลือกนะครับพอมาถึงขั้นนี้จะมีให้เราเลือกแล้วทีนี้ ว่าเราจะเลือกการยืนยันตัวผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next หรือว่าจะเลือกผ่านการสแกนใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใจคนส่วนมากก็คือจะใช้การสแกนใบหน้านะครับ สแกนใบหน้าอีกแล้วนะครับเรื่องยากมาอีกแล้ว ทำตามหัวข้อด้านบนนะครับท่านผู้ชม เขาให้เราทำอะไรก็ทำตามเขา นะครับพอสแกนหน้าผ่านก็จะมีการยืนยันข้อมูลนะครับจะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับตรวจสอบดูถ้าถูกแล้วก็กดยืนยันข้อมูลแต่ถ้าไม่ถูกมันจะมีให้เราเปลี่ยนนะครับตรงลูกดินสอมุมขวาแต่ละหัวข้อ ชุดแรกก็จะเป็นข้อมูลบัตรประชาชนนะครับบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลเพิ่มเติมข้ออยู่ตามบัตรประชาชนโอเคนะครับ ถูกต้องแล้ว กดยืนยันข้อมูลครับ โอ้โหนะครับตอนนี้มาดูซิว่าเข้าได้หรือยังนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือหน้าแรกของแอปเป๋าตังหลังจากที่เราลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับ โอ้ลงทะเบียนนานมาก เดี๋ยวเรากดไปดูโครงการของรัฐบาลนะครับเราแตะไปที่หน้าจิวเลตนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลองใช้สิทธิ์ดูสิ โอ้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้มันตีสาม <laughs> ตีสามเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็น่าจะได้ลงประมาณใกล้ๆ6 โมงแหละ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการลงชื่อเข้าใช้แอปเป๋าตังและก็ลงชื่อเข้าใช้บัญชีจิวเลตนะครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ากดไลค์เยอะๆคลิปมันก็จะเด้งอยู่ด้านบนเดี๋ยวคนอื่นก็จะได้เห็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกนะครับสำหรับ ปัญหาเกี่ยวกับแอปเป๋าตังอะไรอย่างนี้นะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ เอามายืนยันตัวที่ตู้ดูเอาเหมียวไป กดไปที่เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างเนี่ยมีปุ่มยืนยันตัวตนเอากดไปเลย
ยืนยันนี่
รับทราบแล้วครับ กดยินยอม แล้วก็สอดบัตรเข้าไป ช่องนั้นแหละยืนยันตัวตน confirm ID โปรดรอสักครู่กำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนของท่าน มันจะมีกล้องอยู่ข้างหน้านะ
ต้องถ่ายตรงนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ต้องเอาออกหรอกไว้งั้นแหละลองดู ธนาคารได้รับข้อมูลด้วยนะ ธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดดำเนินการโปรดเก็บบัตรประชาชนของท่านขอให้ท่านรอสักครู่ กลับไปดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันของท่าน โอเค เอาออก ทำต่อที่บ้านเราไป แค่นี้แหละ